ประเทศไทยอาจจะวุ่นวายแต่ผมไม่รู้สึกว่ามาผิดที่แต่กัมพูชาน่ะรู้สึกแบบนั้นบ่อยมาก ตอนที่ผมไปไทยรู้สึกว่าเสียงดังรถติดคนเยอะป้ายโฆษณาเต็มไปหมดจริงแต่ก็แปลกตรงที่มันมีชีวิตและมันก็ส่งสัญญาณให้เราตลอดว่าเราควรทำอะไรต่อเช่นหิวก็หาของกินได้ง่ายเหนื่อยก็หลบเข้าร้านแอร์ได้ หลงก็ยังมีจุดอ้างอิงอย่างร้านสะดวกซื้อ BTS ห้างร้านกาแฟมันเหมือนกับว่าเมืองพูดกับเราว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รอดแต่พอไปที่กัมพูชาบางช่วงผมเดินแล้วรู้สึกว่าผมอยู่ตรงไหนของเมืองกันแน่คือบางซอยมันเงียบโล่งร้านปิดเร็วไม่มีป้ายชัดๆไม่ได้แปลว่าอันตรายเสมอไปนะแต่ในมุมของผมมักจะตีความไปเลยว่านี่คือพื้นที่ที่เราไม่ควรอยู่หรือเปล่าความรู้สึกผิดที่ผิดทางมันเกิดขึ้นง่ายมากๆทั้งที่อาจจะไม่มีอะไร เรื่องนี้มันเริ่มมาจากความเห็นของชาวญี่ปุ่นนะครับที่พูดถึงความปรับตัวยากของกัมพูชาที่แตกต่างจากไทยซึ่งในภายหลังในมุมของชาวกัมพูชาเอาเรื่องนี้ไปแสดงความเห็นต่อนะครับแต่ผมจะเล่าไปที่ความเห็นของชาวญี่ปุ่นก่อนเลยนะครับ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าคือผมไม่อยากจะใส่ภาพว่ากัมพูชาดูอันตรายกว่าไทยนะเพราะจริงๆหลายจุดก็อาจจะปกติอยู่แต่สิ่งที่ทำให้เหนื่อยก็คือเหมือนกับว่าเมืองของพวกเขาไม่อธิบายตัวเองเลยเช่นถนนบางช่วงไม่มีทางเท้าแต่ก็ไม่มีสัญญาณว่าเราควรจะเดินไปตรงไหนต่อไฟถนนบางจุดขาดแต่ก็ไม่มีบรรยากาศของความคึกคักมาถ่วงให้เราสบายใจ หรือเวลาที่มีอะไรเปลี่ยนอย่างเช่นร้านเขียนเหมือนเปิดว่าเปิดร้านอยู่แต่จริงๆกำลังปิดหรือจุดเรียกรถที่ดูเหมือนมีระบบแต่พอไปจริงๆต้องต่อรองหมดความรู้สึกแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเราต้องคิดเดาแล้วก็ระวังอยู่ตลอดเวลาในไทยก็มีความไม่แน่นอนแต่ผมยังรู้สึกว่ามันยังมีระบบที่รองรับอย่างเช่นเราถามคนได้ร้านค้าเยอะมากมายเต็มไปหมดเลยคนเยอะแสงเยอะเหมือนเรามีตัวช่วยรอบตัวเต็มไปหมด บางส่วนนะครับก็บอกว่า ผมนะไม่ได้กลัวความเรียบง่ายหรือความไม่หรูผมไปเที่ยวชนบทไปประเทศกำลังพัฒนามากมายแล้วแต่สิ่งที่เกิดความกังวลก็คือ ในกัมพูชาจะเจอกับอะไรลักษณะนี้อย่างเช่นวันนี้สามารถเดินทางเส้นนี้ได้พรุ่งนี้จู่ๆมีการก่อสร้างปิดทางแบบไม่มีป้าย วันนี้ตกลงราคากันแล้วพรุ่งนี้เขามาเปลี่ยนเงื่อนไขหรือว่าวันนี้เราเรียกรถแล้วอีกคันบอกราคาคนละโลกกันเลย ในไทยเนี่ยอาจจะมีบ้างนะแต่โดยรวมผมยังคาดเดาได้ว่ามาตรฐานประมาณไหนเช่นมิเตอร์แอปเรียกรถร้านสะดวกซื้อห้างโรงพยาบาลเอกชนการสื่อสารภาษาอังกฤษในเมืองใหญ่พอไปที่กัมพูชาบางจังหวะมันเหมือนเปลี่ยนกติกาตามสถานการณ์เลย ความเห็นชาวญี่ปุ่นอีกคนนะครับก็บอกว่ากัมพูชาถ้าจะไปนะเอา2วันพอแล้วที่เหลืออยู่ไทยสัก10วัน ถ้าให้ผมวางแผนทริปใหม่ผมอาจจะทำกัมพูชาแบบเป็นไฮไลท์คือแค่ไปดูของระดับโลกจบพอเช่นอังกอร์วัดหรือสถานที่สำคัญแล้วก็กลับไปพักใจที่ไทยเพราะไทยให้ประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตที่นุ่มนวลกว่าปรับตัวง่ายกว่ากินง่ายเดินง่ายระบบรองรับกว่าเยอะที่พักหลากหลายการเดินทางสะดวกและความเครียดเรื่องต่อรองราคาการเจรจาก็น้อยกว่าด้วย โดยเฉพาะถ้าอยู่ในพื้นที่ท่องเที่ยวหลักๆสำหรับผมทริปที่ดีไม่ใช่แค่เห็นของสวยๆนะแต่คือต้องอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นแบบปกติอยู่ไม่ต้องเป็นนักสู้ตลอดเวลาและไทยให้สิ่งนั้นได้ง่ายกว่า บางส่วนนะครับก็พูดถึงว่าผมไม่รู้นะว่ากัมพูชากติกาอยู่ตรงไหน เพราะมันดูเหมือนว่าจะขยับได้ตลอดเลย โดยปกติพื้นฐานในไทยเนี่ยเป็นมาตรฐานที่คาดเดาได้แหละต่อรองราคาแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะคงที่ ในกัมพูชาราคาที่เราไปตกลงกับเขาได้แล้ว ราคามันจะตามสถานการณ์ตอนนั้นอีกที บางทีเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนกติกาเปลี่ยนตามอีกต่างหาก ผมไม่มีจุดที่รู้สึกว่าตกลงแล้วมันจบได้เลย บางส่วนก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่านี่คือสัญญาณที่ค่อนข้างระวังสูงสุดเลยสำหรับนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่น สิ่งที่เราตกลงไว้ใช้ได้แค่ตอนที่เขาอยากให้ใช้ วันนี้พูดอีกแบบหนึ่งพรุ่งนี้อาจจะบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยน ผมเคยเจอตัวอย่างจริงในกัมพูชา ตกลงราคาแท็กซี่แล้วพอใกล้ถึงที่หมายเขาบอกว่าราคานี้ยังไม่รวมอะไรบางอย่างก็ได้ไงก่อน จองบริการบางอย่างไว้พอไปถึงหน้างานบอกว่าต้องจ่ายเพิ่มเพราะเงื่อนไขเปลี่ยน ถามทางบอกใต้แต่พอเดินไปจริงบอกว่าอ้อไม่ใช่ทางนี้แล้ว ผมเลยมีความรู้สึกว่าผมเชื่ออะไรได้บ้างในกัมพูชา ทางฝั่งเพื่อนบ้านเองไม่ช้าที่จะไปโต้กลับนะครับก็บอกว่า ไม่ใช่ประเทศที่มีระบบครบแบบไทย หลายอย่างกำลังสร้างใหม่คุณต้องเข้าใจแบบนี้ เป็นอุตสาหกรรมใหม่ เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วคุณมาคาดหวังว่าทุกอย่างจะเหมือนกรุงเทพเหมือนเชียงใหม่ มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย คุณควรเปรียบเทียบกับเมืองรองก็พอ ไม่ใช่เอาเมืองท่องเที่ยวระดับโลกมาเทียบกับเมืองที่กำลังพัฒนาอยู่ และเรื่องกติกาเปลี่ยนตามสถานการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนที่นี่ตกลงอะไรไม่ค่อยได้นะ แต่เพราะว่าหลายบริการยังเป็นระบบคนต่อคน ไม่ได้เป็นระบบบริษัทหรือแอปพลิเคชัน ทุกอย่างก็เลยดูเปลี่ยนได้ตลอดนั่นเองผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน บางส่วนนะครับก็บอกว่าโอ้โหพูดตามตรงไทยทุกวันนี้แท็กซี่ไม่กดมิเตอร์ก็ยังมีให้เห็นอยู่เลย มีร้านที่คิดแพงกับต่างชาติแต่คุณกลับไม่พูดถึง ประเด็นก็คือคนญี่ปุ่นคุณแค่เหนื่อยกับความไม่แน่นอนในกัมพูชาดูไม่แน่นอนมากกว่า แต่ว่าไทยเก่งที่จะทำให้ดูอย่างเรียบร้อย พวกเขาแค่ดูมีห้าง มีป้าย มีแอปพลิเคชัน มีจุดบริการ แต่ว่าเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังคงมีอยู่ กัมพูชาไม่ได้สวยหรูนะ ไม่ได้ทำแพ็กเกจได้เก่ง ก็เลยถูกมองว่าน่าจะหนักกว่า นั่นคือความเชื่อ บางส่วนนะครับก็บอกว่าผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นนี่น่าจะไปโซนที่ยาก และก็เหมารวมว่าเป็นแบบนี้กันหมด ผมสังเกตว่านักท่องเที่ยวหลายคน พอมาที่กัมพูชาไปเจอร้าน ไปเจอรถคนที่เล่นเกมกับนักท่องเที่ยว เพราะคุณไปอยู่ในโซนที่เป็นท่องเที่ยวสุดๆเลย ที่ทุกประเทศผมเชื่อว่าก็น่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกัน คุณลองอยู่โรงแรมดีๆ เรียกบริการผ่านเคาน์เตอร์ดูสิ ใช้รถที่มีรีวิวที่ดี ใช้ร้านที่มีเมนูชัด ราคาชัด คุณจะไม่ต้องเจอกับกติกาขยับแบบที่คุณเล่า ปัญหาก็คือนักท่องเที่ยวบางคนอยากได้ของถูก อยากลองตลาด อยากนั่งรถข้างถนน แล้วพอโดนก็มาเหมารวมว่าเป็นแบบนี้กันหมดซึ่งมันก็ไม่แฟร์เอาซะเลย ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับชาวญี่ปุ่นก็ไม่ได้เข้ามาตอบกลับแต่อย่างใดนะเพราะว่าเขาน่าจะอ่านไม่เข้าใจ เหมือนกับว่าทางฝั่งเพื่อนบ้านก็พิมพ์ภาษาตัวเองโต้กลับไปเลยนะซึ่งเขาจะเข้าใจได้ไงก็ไม่รู้ แต่ทางฝั่งชาวญี่ปุ่นเองนะครับก็ไปพูดถึงเรื่องใหม่เลยนะครับก็บอกว่า มันมีเรื่องของความยาก ไทยนะแม้จะไม่เป๊ะนะแต่ว่าก็จะมีทางเลือกแบบเป็นระบบให้เกาะได้อย่างเช่นร้านเชนแอปเรียกรถห้างเมนูมีราคาจุดบริการนักท่องเที่ยวก็เลยปิดโหมดระวังตัวได้เป็นช่วงๆ กัมพูชาหลายจุดต้องพึ่งคนต่อคนมากกว่าทำให้ทุกอย่างเหมือนต้องเจรจาตรวจสอบใหม่กันอยู่เรื่อยๆ ผลก็คือผมรู้สึกเหนื่อยเพราะสมองต้องคำนวณอยู่ตลอดอันนี้จริงไหมต้องถามเพิ่มไหมจะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงไหม เรื่องของการเดินและโครงสร้างเมืองนี่ก็คนละเรื่องด้วยเช่นกัน ไทยแม้ว่าจะมีทางเท้าที่อาจจะไม่ได้เป๊ะแต่ว่ามันยังมีแพทเทิร์นและก็มีคนเดินเยอะอยู่พอสมควรทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดินผิดโลก แต่กัมพูชาบางย่านทางเท้าจะขาดขาดหายหายเดินต้องแชร์ถนนร่วมกับรถบ้างจุดข้ามถนนไม่ชัด สำหรับผมนี่คือความเครียดทางกายภาพ ผมน่ะอ่านเรื่องของความปลอดภัยจากสิ่งเล็กๆนะอย่างเช่นไฟถนนคนเดินร้านเปิดป้ายความต่อเนื่องของย่านต่างๆ ประเทศไทยต่อให้ไปที่ย่านที่โทรมแต่มันจะมีแสงมีร้านมีคนมีร้านสะดวกซื้อเป็นจุดพักใจอยู่ตลอดสองข้างทาง กัมพูชาบางโซนพอร้านปิดเท่ากับว่ามันมืดจริงๆมันมืดมาก เงียบจริงคนหายจริงมันทำให้ผมรู้สึกกังวลเกี่ยวกับตัวเมือง มันไม่ติดตรงที่ประเทศไทยนะภาคบริการรับนักท่องเที่ยวเยอะกว่าโอกาสที่จะเจอคนที่สื่อสารภาษาที่เป็นกลางมากขึ้นก็หมายถึงภาษาอังกฤษนะครับคนญี่ปุ่นคนนี้เขาบอกว่าเขามีความพยายามที่จะใช้ภาษาอังกฤษแน่นอนว่าประเทศไทยใช้ได้สูงกว่าแล้วก็มีป้ายภาษาอังกฤษในเมืองหลายเมือง บางสถานการณ์ในกัมพูชาน่ะสื่อสารได้ไม่ชัดเลยกลายเป็นว่าผมก็ไม่มีความมั่นใจทันทีอุตส่าห์ฝึกภาษาอังกฤษมาโดยเฉพาะเรื่องราคาเงื่อนไข ผมน่ะไม่ถนัดที่จะถามซ้ำเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะไม่ถนัดคุยให้เคลียร์แบบแข็งๆพอไม่เคลียร์ก็จะเริ่มกังวลว่าน่าจะพลาดแล้ว บางส่วนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า โดยทุนเดิมผมเป็นคนที่ไม่ชอบต่อรองอยู่แล้วแต่ถ้าไปที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะได้ทำอย่างแน่นอน ผมรู้สึกว่าการต่อรองของไทยกับกัมพูชาจะมีความต่างของโทนของเกมด้วยเช่นกัน อย่างในไทยนะต่อรองมักจะมีอารมณ์ของสังคมหัวล้อปล่อยกันได้หรือถ้าไม่อยากเล่นเกมยังหนีไปร้านที่ติดราคาหรือว่าไปร้านที่อยู่บนห้างติดราคาชัดเจนได้ง่าย ในกัมพูชาในโซนท่องเที่ยวนะบางจุดราคาดูเหมือนจะขึ้นกับสถานการณ์อย่างแท้จริงและบอกว่าขึ้นกับหน้าคนด้วยอันนี้ก็ใช่ด้วย ทางเลือกแบบราคาตายตัวมีน้อยกว่ามากๆเลี่ยงเกมยากกว่าผมรู้สึกว่าตัวเองต้องสู้ทั้งที่มาเที่ยว บางส่วนนะครับก็บอกว่า ย่านกินย่านที่พักย่านเที่ยวย่านปลอดภัยไม่ปลอดภัยประเทศไทยจะมีความเป็นโซนมาก กัมพูชาบางจุดตึกใหม่หรูปนเงินพื้นที่บางที่ดูไม่พร้อมแม้ว่าจะอยู่แบบติดกันก็ตาม ผมรู้สึกว่าไทยจะมีความสำรองให้เยอะนะ คือถ้าไม่อยากเสี่ยงคุณสามารถเลือกอะไรต่างๆที่เป็นระบบได้ กัมพูชาบางบริบทต้องมี skill การเอาตัวรอดมากกว่า คุณต้องกล้าที่จะถาม กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะต่อรอง กล้าตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดเอาซะเลย ซึ่งทางฝั่งชาวกัมพูชานะครับก็เอาเรื่องนี้ไปให้ความเห็นแยกอีกต่างหากนะฮะก็บอกว่าไม่แปลกใจที่คนญี่ปุ่นจะชอบไทยนะเพราะว่าไทยทำให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นลูกค้า แต่บางคนก็ไม่ได้อยากเป็นลูกค้า คนญี่ปุ่นจำนวนมากนะชินกับการที่เป็นลูกค้าเวลามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลูกค้าในที่นี้หมายถึงว่ามีระบบบริการรองรับ พวกเขาจ่ายเงินแล้วได้ความสบายใจ ได้ความชัดเจน ได้ความสุภาพ แต่สำหรับบางคนมาที่กัมพูชา เขามองว่ากัมพูชามีเสน่ห์ตรงที่คุณไม่ได้ถูกวางไว้เป็นลูกค้าอยู่ตลอดเวลา คุณต้องอยู่ในเมืองจริงๆ ไม่ใช่ถูกดูแลเหมือนอยู่ในโซนบริการ นี่ไม่ใช่ข้ออ้างเรื่องของความสะดวก แต่เป็นเรื่องของรสนิยมการท่องเที่ยว บางคนมองว่าไทยกลายเป็นประสบการณ์แบบแพ็กเกจมากเกินไปด้วยซ้ำจนทุกอย่างลื่นไหลเกิน และเหมือนกันหมดกัมพูชายังมีความดิบ และทำให้รู้สึกว่ากำลังอยู่ต่างประเทศจริงๆ ไม่ใช่เดินๆอยู่ในเมืองที่ออกแบบมาเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจนหมดเอกลักษณ์แต่ที่เรื่องนี้ทางฝั่งชาวกัมพูชาก็โต้แย้งกันเองซะแล้วนะครับเขาบอกว่าแต่ผมไม่เห็นด้วยนะกับการที่เอาความดิบมาปกป้องทุกอย่าง คือความดิบในกัมพูชามันไม่ควรจะหมายถึงราคาที่เปลี่ยนได้ตามอารมณ์แบบที่เขาพูดถึง มันไม่ควรจะหมายถึงข้อตกลงที่ไม่ผูกมัด หรือว่าไม่ควรหมายถึงกับการที่นักท่องเที่ยวต้องคอยเดาอยู่ตลอดว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง คือถ้าเราบอกว่านี่คือเสน่ห์เหมือนกับว่าเรากำลังโกหกโลกภายนอกเลยนะ จริงๆมันเป็นปัญหาที่ไม่จำเป็นต้องแก้หรือเปล่า ถ้าจะพูดอย่างนั้น บางส่วนนะครับก็บอกว่า คือจากการที่นักท่องเที่ยวบอกว่าไทยทำให้ได้ทุกอย่างทำเป็นแพ็กเกจอย่างที่คุณเรียก แต่กัมพูชาของเราเป็นเมืองจริงผมก็ไม่เถียงนะว่าเมืองของเรามันเรียวมากของจริงเลย แต่เมืองจริงก็ไม่จำเป็นจะต้องทำให้คนนอกอยู่ยากหรือเปล่า เมืองจริงควรจะมีหลักพื้นฐานอย่างเช่น พูดแล้วทำตามบริการได้ ราคาที่บอกแล้วต้องไม่เปลี่ยน ไม่ใช่ให้เขามารีวิวแบบนี้ ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของชาวกัมพูชาก็บอกนะฮะว่า คุณนะก็เอาใจนักท่องเที่ยวเกินไป พวกคุณกำลังอยากให้กัมพูชาปรับตัวเพื่อคนอื่นมากกว่าคนของเราเอง คือผมเชื่อนะว่าเรื่องทำราคาให้ชัดเนี่ยก็ควรจะโอเคแหละ ควรทำให้เมืองสบาย ควรทำทุกอย่างให้ง่ายสำหรับนักท่องเที่ยว แล้วคนกัมพูชาที่ทำมาหากินล่ะชีวิตประจำวันของเราต้องปรับใหม่กันเยอะเลยนะ เพื่อให้เพียงแค่มันเหมาะกับนักท่องเที่ยวเฉยๆจากนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่ร่ำรวยกว่าแค่นี้ คือถ้าเมืองของเราถูกออกแบบให้มันเดินง่าย มีไฟทั้งคืน มีร้านเปิด 24 ชั่วโมง ใครเป็นคนรับต้นทุนล่ะ คนท้องถิ่นไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเพราะเพียงเพื่อนักท่องเที่ยวไม่สบายใจ บางส่วนก็เข้ามาโต้แย้งช่วยกันนะครับก็บอกว่าผมนะไม่ชอบคำว่ามาตรฐานขั้นต่ำเลย เพราะว่ามาตรฐานขั้นต่ำนักท่องเที่ยวชอบเอียงไปทางไทย ก็คืออิงมาจากทางฝั่งไทยที่ถูกใช้บ่อยมากๆ เพราะมันคือมาตรฐานของใครล่ะ เพราะเขาคาดหวังว่ามาตรฐานจะต้องเป็นแบบของไทย นั่นคือประเทศที่มีโครงสร้างแบบบริการที่เป็นแบบบริษัทน่ะเหรอ กัมพูชายังเป็นสังคมที่พึ่งพาความสัมพันธ์แบบคนต่อคนไม่ใช่ระบบตายตัว การบอกว่าเราควรทำทุกอย่างให้ชัด เท่ากับบอกว่า วิธีใช้ชีวิตของคนมากมายในกัมพูชากำลังผิด และเราต้องเปลี่ยนเพื่อให้เหมือนเขา นี่ไม่ใช่การพัฒนา แต่มันคือการทำให้ประเทศเล็กๆอย่างเราต้องเล่นตามกติกาของชาวโลก บางส่วนนะครับก็บอกว่าถ้าไม่ปรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นจะไม่มาแล้วไง เราควรจะกังวลขนาดนั้นเลยเหรอ ประเทศเราควรยืนบนขาของตัวเอง ไม่ใช่คอยมองว่าคนต่างชาติจะรู้สึกยังไงทุกครั้ง การปกป้องนักท่องเที่ยวมากเกินไปอาจจะทำให้คนท้องถิ่นถูกกด ผมอยากถามอยู่เหมือนกันนะเวลามีปัญหาระหว่างคนท้องถิ่นกับนักท่องเที่ยวทำไมพวกคุณรีบเข้าข้างนักท่องเที่ยวก่อนเสมอทำไมถึงคิดว่าคนกัมพูชาควรจะเป็นฝ่ายปรับปรับปรับอยู่อย่างเดียวเลย แต่ไม่เคยถามว่านักท่องเที่ยวปรับตัวอะไรบ้างเมื่อมาที่กัมพูชา ถ้าเราทำให้ราคามันค่อนข้างจะแข็งอยู่แบบนั้นอยู่แบบเอาแน่เอานอนได้ทำให้กติกาแข็งคนท้องถิ่นรายย่อยจะเสียประโยชน์ ร้านเล็กๆ คนขับรถอิสระ คนหาเช้ากินค่ำจะถูกระบบใหม่กดทันที นี่เหรอถ้าคุณจะบอกว่าการพัฒนา แต่ว่าคนทำมาหากินไปต่อไม่ได้ ขณะที่บางส่วนนะครับก็บอกว่านี่คือสไตล์ของกัมพูชา คนท้องถิ่นควรจะได้ประโยชน์มากที่สุด ประเทศเราถ้าไปเทียบกับที่อื่น จะมาเรียกว่าในกัมพูชาแตกต่างจากที่อื่นก็ช่างเถอะ คนรายย่อยอยู่ได้ด้วยความยืดหยุ่นไม่ใช่ด้วยมาตรฐานเดียว พ่อค้าแม่ค้ารถตุ๊กๆ คนขายของริมทางร้านอาหารเล็กๆในกัมพูชา คือไม่ได้ทำธุรกิจแบบบริษัทกันนะ เขาอยู่ได้ด้วยการยืดหยุ่นตามวันเวลาลูกค้าต้นทุนและก็ความเสี่ยง คือในกัมพูชาราคามันไม่ได้นิ่งๆแบบไทย นักท่องเที่ยวนะเขาไม่รู้เรื่องนี้ บางวันของแพงขึ้นทันทีเพราะของเข้ายาก บางวันฝนตกคนหายรายได้แทบเป็นศูนย์ บางวันมีงานมีนักท่องเที่ยวรายได้ถึงจะพอเลี้ยงครอบครัว ถ้าบังคับราคาแบบ fix เอาไว้ ผมเชื่อว่าคนมากมายจะปรับตัวไม่ได้ เพราะราคาที่มันนิ่งอยู่แบบนั้น มันเหมาะกับประเทศที่มีระบบ supply และก็คนลงทุน หรือว่าคนทำงานก็มีเงินสำรอง แต่ว่ารายย่อยจำนวนมากในกัมพูชาไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย บางส่วนนะครับก็เข้ามาเน้นย้ำว่ากัมพูชาทำเหมือนไทยไม่ได้ จะให้ราคาเดียว เท่ากับว่าใครได้เปรียบแล้วคนที่ทุนหนาเท่านั้นแหละถึงจะทำได้ ธุรกิจใหญ่ทุนหนาตั้งราคาต่ำกว่าตลาดตั้งแต่แรกเพื่อให้ได้ลูกค้าไป รายย่อยคนตัวเล็กๆสู้ไม่ได้ในกัมพูชา เพราะว่าต้องซื้อของแพงกว่าต้นทุนสูง และก็ไม่มีสเกล สุดท้ายจะเหลือแค่ร้านดังๆ บริษัททัวร์บริการของนายทุน และคนขายของเล็กๆที่อยู่ในกัมพูชา ที่เคยอยู่ได้จากความยืดหยุ่น จะโดนบีบออกจากตลาดโดยทันที คือคนขับรถตุ๊กๆในกัมพูชาคนรับจ้างพาเที่ยวรายย่อย เขาได้รับความเสี่ยงเต็มๆนะรถเสียรายได้ก็เท่ากับศูนย์ ลูกค้ายกเลิกกลางทาง สื่อสารไม่เข้าใจทำงานนานขึ้น ต้องรอต้องวนต้องติดฝน ในระบบบริษัทความเสี่ยงนี้ในประเทศไทยเนี่ยถูกเฉลี่ย โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยเป็นบริษัทค่อนข้างเยอะเลย เขามีเงินสำรองเขามีประกันเขามีทีม ดังนั้นประเทศไทยทำสิ่งที่แตกต่างได้ก็เพราะตรงนี้แหละ แต่ว่าในกัมพูชาไม่ได้มีตัวกันกระแทกอะไรใดๆเลย ดังนั้นราคากติกาของเราต้องยืด นี่คือวิธีเอาตัวรอดในธุรกิจท่องเที่ยวในกัมพูชา สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างน่าปวดหัวนะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมมาแสดงความเห็นกันด้วยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับความเห็นในช่วงท้ายเป็นชาวกัมพูชานะครับที่แสดงความเห็นเอาประเด็นที่ชาวญี่ปุ่นพูดมาโต้แย้งแต่เขาก็ไม่ได้ตอบกลับนะวันนี้จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ